สวัสดีครับผมตัวนี้เป็น กรีตัวแท่นวัดระยะยกนะครับ ดูเบอร์โทรตรงนี้ นะครับเบอร์โทรตรงนี้ ตรงอื่นไม่ต้องไปสนใจ นะครับ ดูเบอร์โทรไว้ตัวนี้ก็จะเป็นแท่นวัดระยะยกตัวนี้จะเป็นเกจตัวใหม่แล้วกันน้ำมันได้นะครับเป็นสัมผัสนะครับ เป็นสัมผัส ตัวนี้ก็ยังเป็น เดิมอยู่ที่ผมใช้งานนะครับ แต่ตัวนี้เหล็กอลูมิเนียมตัวนี้มันจะบางกว่าตัวนี้มันจะหนากว่าตัวนี้เตี้ยกว่าเห็นไหมตัวใหญ่กว่ากันแต่ตัวนี้ไม่ได้ขายแต่ตัวนี้ขายนะครับตัวนี้ก็จำหน่ายอยู่ นะครับก็มีเครื่อง ASE ตัวหนึ่งมีเกจแล้วก็วัดระยะยก ไอตัวแท่นนะครับแต่ตัวแท่นเนี่ย ตัวแท่นตัวเนี้ย ที่ผมขายอยู่มันก็จะเป็นแท่นเปล่าๆนะครับไอตัว ASE กับไอตัว ASE วัด ASE ตัวนี้ก็จะ ซึ่งจะ แยกกันนะครับตรงนี้ราคาต่างหากนะครับตัวนี้ผมก็จะลองยกให้ดูนะครับ มันก็จะประมาณนี้แต่ตัวนี้ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เพราะไอ้ตัวนี้มันบางผมก็เลย ปรับปรุงใหม่ให้เป็นหนานะครับและสูงกว่ากันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจก็ทักมานะครับจะเอา เกจด้วยไดเอนเกจด้วยหรือจะเอาเฉพาะแค่ นะครับเฉพาะแค่ตัวแท่นก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็มีหาซื้อทั่วไป นะครับ โอเคเหมือนกันทั้งสองตัวเหมือนกันนะครับ เหมือนกันทั้งสองตัว นะครับก็เดี๋ยว ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ สวัสดีครับผม